สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวน้องภูมิจะมาโชว์กินยาให้ดูนะครับ นี่นะครับน้องภูมินะครับกินยาเก่งมากครับ เอาไงดี
นี่อร่อยอร่อย
นี่ยาเป็นอย่างนี้นะครับสีชมพูสวยเลย น้องภูมิเก่งอยู่แล้วกินได้อยู่แล้วให้ลองดิ ไม่เอายังไม่เอา ยังไม่ยอมครับ ไปเอาลูกบอลมาก่อนกันนะลองดูนะกินยาได้ป่ะ
นี่
หน่อยเดียวลูก
ลอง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 
ลอง
หวานหวานหมูมีหมูมีหมูด้วยมีหมูด้วย
หวาน
มีหมูด้วยเนี่ย
ลองหน่อยเดียวลองหน่อยเดียว เห็นป่ะ มันไม่หวานหรอเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิจะมากินยานะครับหน้าเขาไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ครับนี่ครับ
เขาไปยืนดูอยู่ตอนทำยา
นี่ครับเดี๋ยวเขาจะกินโชว์เพื่อนๆนะครับ ดูครับกินอย่างเก่งเลยครับโอ้โหนี่ครับถ้าน้องภูมิกินเสร็จทุกคนต้องตบมือให้น้องภูมิด้วยนะครับนี่ครับเวลาเขากินยาเขาจะให้ถ่ายคลิปนะครับยาขมนะครับแต่น้องภูมิกินเก่งนะครับนี่นะครับ โอ้โหกินหมดทีเดียวเลยครับตบมือให้น้องภูมิด้วยครับแม่ เย้ เก่งที่สุดไม่มีใครเก่งเท่าน้องภูมิแล้วครับโอ้โหไหนน้องภูมิโอเคไหมครับ โอเคไหมทำท่าโอเคก่อน นะครับสวัสดีครับวันนี้น้องภูมิจะมากินยาโชว์อีกแล้วครับ โอ้โหดูครับ สุดยอดเลยครับกินยาเก่งไหมครับ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มตบมือให้ถ้ากินยาเสร็จแล้ว
กินหมดก่อนกินให้หมด
กินหมดก่อนเลย นี่ครับ หมดเลยทีเดียวหรือเปล่าครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ
ไม่มี
โอเค บ๊ายบาย